ช่วงเกษตรเช้านี้นะคะ พาไปรู้จักกับกระท้อนตะลุงค่ะ ที่เมืองลพบุรีนะคะ โอ้โหเป็นของดีที่ทานสดก็ได้นะคะหรือว่านำมาแปรรูปเป็นขนมหวานต่างๆ
ครับ อืม
ก็ได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆจากผู้บริโภคนะคะ
อืม
ที่นี่ค่ะก็มีกระท้อนนะคะ ซึ่งหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว กระท้อนดีๆ ก็นำขายได้ราคาทานสด แต่ถ้ากระท้อนที่ตกเกรด ไม่ว่าจะเป็นผลแตกผลบิดเบี้ยวก็นำกลับมาแปรรูป ขายได้ราคาที่สูงขึ้นอีกด้วยค่ะกระท้อนตะลุงนะคะก็เป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อของ เมืองลพบุรีนะคะเป็นเอกลักษณ์เลยทีเดียวมีรสชาติอร่อยหวานกว่ากระท้อนจากแหล่งอื่นๆทำให้กระท้อนตะลุงได้รับการผลักดันขึ้นทะเบียนเป็นสินค้า GI สินค้าที่เป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ตั้งแต่ปี 2561 จนถึงทุกวันนี้นะคะสำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรีก็ได้ส่งเสริมการสร้างมูลค่าเพิ่มจากผลผลิตกระท้อนตะลุงให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายค่ะซึ่งกระท้อนตะลุงเองเป็นผลไม้ที่มีคุณภาพดีรสชาติเยี่ยมมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแต่บางครั้งผลผลิตก็อาจจะไม่ได้คุณภาพนะคะ ผลที่ตกเกรดผลที่อาจจะไม่สวยงามบิดเบี้ยวบ้างเนี่ยอันนี้ไม่สามารถขายได้หรือว่าได้ราคาต่ำก็จะนำไปแปรรูปค่ะซึ่งมีการจัดกิจกรรมงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีนะคะก็มุ่งเน้นไปที่การสร้างสรรค์มูลค่าเพิ่มให้กับกระท้อนตะลุงด้วยค่ะนำมาแปรรูปเป็นอาหารข้าวหวานต่างๆนะคะมีการสาธิตการประกอบอาหารจากกระท้อนตะลุงแล้วก็เปิดให้ชิมด้วยนะคะโอ้โหเมนูแต่ละเมนูน่าทานมากค่ะไม่ว่าจะเป็นแกงคั่วกระท้อนนะคะมีการทำยำกระท้อนทอดทรงเครื่องค่ะแล้วก็มีเรื่องของการทำตำกระท้อนแซ่บๆเลยนะคะการทำขนมหวานจากกระท้อนค่ะไม่ว่าจะเป็นกระท้อนลอยแก้วกระท้อนกวนกระท้อนหยีพายกระท้อนนะคะซึ่งทั้งหมดนั้นก็จะเห็นว่ากระท้อนตะลุงไม่ได้เป็นเพียงแค่ผลไม้ที่ทานผลสดเท่านั้นแต่สามารถนำมาสร้างสรรค์เป็นเมนูได้หลากหลายเพิ่มมูลค่าและก็สร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับเกษตรกรไทยได้เป็นอย่างดีค่ะก็เป็นความรู้ดีๆที่เขานำมาสร้างสรรค์ต่อยอดเป็นไอเดียใหม่ๆนี่นะคะไอติมกระท้อนด้วยนะคะ
อืม ครับ